เอ้ย อะไรวะ
เออสวัสดีครับนี่คุณเอที่จองโต๊ะ วี ไอ พี ไว้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ร้านคุณนี่สวยดีนะคะ
เออขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเข็น
นี่คุณ คุณ เข้ามาทำไม คุณเห็นไหม ว่าพื้นมันเปื้อนอ่ะ เพราะไอ้รถเข็นบ้าของคุณเนี่ยเอาไปเดี๋ยวนี้เลย
เออนี่มันอะไรกันคะ แต่ฉันจองโต๊ะที่นี่ไว้นะคะ
สภาพแบบคุณนี่นะ
เออ นี่คุณเอครับที่จองโต๊ะ วี ไอ พี ไว้นะครับคุณช้าง
อะไรนะ ห้อง วี ไอ พี
ใช่ค่ะ คือฉันเป็นคนพิการนะคะ ก็เลยจะหาห้องที่มันสะดวกสบายแล้วก็อำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการอย่างฉันได้มากที่สุดนะคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ย นี่เบส ทำไมไม่พาไปส่งที่โต๊ะ ให้มันมายืนตรงนี้ทำไมเกะกะ ไป
ครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ค่ะ
<laughs> นี่ ไปส่งมันแล้วล็อกประตูไว้นะอย่าปล่อยให้มันออกมาเด็ดขาด
เอ่อหมายความว่าไงเหรอครับ
ก็วันนี้คุณของคุณมิเชลเขาจะมาประเมินร้านอาหารของเราไงเบส ถ้าเกิดร้านอาหารของเราได้รับการคัดเลือกแล้วได้ห้าดาวเนี่ย ลูกค้าก็จะเยอะเราก็จะได้เงินเดือนเพิ่มไง เข้าใจไหม แล้วฉันไม่อยากให้คนพิการมาเพ่นพ่านข้างนอก ล็อกไว้เลย ไปดิ ทำหน้าบื้อได้ เชิญข้างในครับคุณมิว
สวัสดีครับ
อืมที่จอดรถดีมากเลยนะคะ ส่วนเคาน์เตอร์ก็โอเคค่ะ แต่ว่าไฟอาจจะดูมืดไปนิดนึง
เรื่องนี้คุณมิวไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ พวกผมเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดอยู่แล้วครับ
ดีมากเลยค่ะ ถ้างั้นวันนี้ฉันขอห้อง วี ไอ พี นะคะ แล้วก็อาหารที่ดีที่สุดของทางร้านค่ะ
เอ่อ ขอโทษนะครับคือตอนนี้ห้อง วี ไอ พี ไม่ว่างนะครับ
เอ๊ะ พูดบ้าเลยห้องยังว่างอยู่ไม่ใช่หรือไง
เออว่างเหรอครับแต่คุณเอ
เอ๊ะ พี่ว่านายคงจะทำงานหนักจนลืมไปว่าคุณเอเขาออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าหรอไม่ใช่หรือไง มันต้องพูดอะไรมาก ไปบอกให้แม่บ้านจัดโต๊ะให้คุณมิวเดี๋ยวนี้เลย เออคุณมิวครับ เดี๋ยวคุณมิวนั่งรอ ตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับหรือว่าคุณมิวอยากไปเดินดูรอบๆร้านก็ได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขอไปเดินดูรอบร้านแล้วกันนะคะ
เชิญครับ เบส ไปย้ายพิการนั้น ออกจากห้อง วี ไอ พี เดี๋ยวนี้นะ จะย้ายไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่คนเขาไม่เห็นอะ ไปจัดการให้เรียบร้อยล่ะ
เออคุณช้างครับแต่คุณช้าง เออถึงแล้วครับต้องขอโทษจริงๆนะครับที่เปลี่ยนโต๊ะกระทันหันนะ
ทำไมฉันถึงโดนเปลี่ยนห้องล่ะคะ
เออ เออผมช่วยครับ คือระบบการจองมีปัญหานิดหน่อยนะครับ
แล้วนี่ ฉันก็จองห้องสำเร็จไปแล้วนี่คะ
ทางเราเสียใจด้วยจริงๆนะครับ ต่อไปเราจะไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนนะครับ
คุณแน่ใจนะคะว่าจะให้ฉันนั่งโต๊ะนี้จริงๆอ่ะ
เออ ขอโทษจริงๆครับ อ๋อ เออนี่เป็นคูปองรับประทานอาหารฟรีนะครับผมให้คุณทานอาหารมื้อนี้ฟรีเพื่อเป็นการขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะคะ คุณนี่ช่างมีน้ำใจกับฉันมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะฉันจ่ายไหว คุณไปทำงานต่อเถอะค่ะ
เออถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็เรียกผมได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง จัดการเรียบร้อยใช่ไหม แล้วนี่มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ปล่อยให้มันนั่งตรงนั้นได้ไง
เออคือคุณฉางครับผมรู้สึกผิดนะครับที่ไล่คุณเอออกจากห้อง วี ไอ พี นะครับ
มันต่างหากที่ต้องรู้สึกผิดอะ ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายในร้านเรา ไม่ต้องพูดอะไรมาก เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง ส่วนนายนุ่น ไปดูแลคุณมิว ได้เรื่องเลย ก่อน
เออห้องน้ำไปทางนี้นะครับ ออกไปแล้วก็เลี้ยว
เออคุณมิวครับ ร้านอาหารเราเป็นไงบ้างครับโอเคไหมฮะ
อ๋อชอบมากเลยค่ะอาหารก็อร่อยดีคือฉันยังหาจุดปรับปรุงไม่ได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับ ดีมากเลยครับ
แต่ว่าฉันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้นะคะฉันต้องรอความคิดเห็นจากแขกลับก่อนค่ะแต่ว่า ฉันคิดว่าเขามานานแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เห็นเลยอะค่ะ
แขกลับเหรอครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ นี่ไง งั้นฉันแนะนำเลยนะคะ คุณเอ๋ค่ะ เป็นแขกลับที่ทางเราส่งมาค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ คุณช้าง
อืม คุณเอ๋คะ เอ่อ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนพิการเนี่ย หรือว่าคุณต้องการความสะดวกสบาย ไม่ต้องการให้คนอื่นดูถูกหรือกลั่นแกล้งเนี่ย ฉันแนะนำให้ไปร้านอื่นค่ะ ไม่ใช่ร้านนี้
<laughs> คุณมีครับ คือผมอธิบายได้ครับ
เพราะคุณก็จะโดนผู้ชายคนนี้เลยค่ะ คนที่ชื่อฉางนี่แหละค่ะ เป็นคนกระทำกับคุณแน่นอน คุณรู้ไหมคะ ว่าคุณทำแบบเนี้ย คนที่มาร้านคุณเนี่ย เขารู้สึกไม่ดีค่ะ คุณมิวคะ คุณคงไม่อยากเชื่อหรอกค่ะ ว่าคนที่ทำกับฉันเมื่อกี้ก็คือ คุณฉางนี่แหละค่ะ เขาเอารถเข็นฉันไปทิ้ง ฉันเกือบจะแจ้งตำรวจอยู่ละ
เออเออใจเย็นก่อนนะครับ ไม่ต้องถึงกับแจ้งตำรวจหรอกครับ รถเข็นนะเดี๋ยวผมเอามาคืนครับ ผมแค่ล้อเล่นครับคุณเอ๋
พอแล้วค่ะคุณช้าง คุณเป็นถึงผู้จัดการนะคะ ทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่โอเคนะคะ ฉันต้องส่งรายงานเจ้าของร้านแน่นอนนะคะ
แต่ร้านนี้ยังมีข้อดีอยู่นะคะ คุณมิว เพราะมีคุณเบสค่ะ คุณเบสคอยช่วยเหลือฉันอยู่ตลอด ถ้าร้านเนี้ยได้คุณเบสเป็นผู้จัดการเนี่ยฉันว่าคงจะดีขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ
เออแต่ว่าผม
พอแล้วค่ะ เตรียมหางานใหม่ได้เลยนะคะ ที่นี่ไม่ต้องการคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ เชิญค่ะ
ชี้ทำไม
อืม ส่วนคุณทำดีแล้วก็ทำดีต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอชื่อคุณให้กับเจ้าของร้านเองค่ะ
เออขอบคุณมากนะครับ ผมจะพยายามที่สุดเลยครับ